สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ต่อเช้าวันพรุ่งนี้ต้องยอมรับว่าฟุตบอลน้อยมากนะครับเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ครับก็ฟีฟ่าเดย์ครับก็จะกลับมาคึกคักนะครับดังนั้นวันนี้เริ่มที่เวลาเที่ยงเลยไปดู เจ ทู ของญี่ปุ่นนะครับเวลกาตะเซนไดจะเปิดบ้านเจอกับคุมาโมโตะเวลกาตะเนี่ยมีผู้เล่นกันหลักอย่างโมโตชิโกะนากาจิมะนะครับโจจิโอไนวูครับกองหน้าเป็นเอรอนนินโดหัวหอกชาวบราซิลครับเจอกับคุมาโมโตะก็นำโดยชิฮิโร่โคนากายะชุนอิโตะนะครับกองหน้าเป็นมินจุงเบครับหัวหอกชาวเกาหลีใต้ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเป็นเบลกาตาเซนไดเอาชนะ หนึ่งศูนย์ ไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเบลกาตาเซนไดเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆมันเพิ่งเป็นต้นฤดูกาลเพียงแต่ว่าด้วย head to head เนี่ยเบลกาตาเซนไดข่มจริงๆนะครับดูแล้วตัวต่างชาติก็ดูน่าสนใจกว่าครับวัดใจเบลกาตาเซนไดนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับโคฟุจะเปิดบ้านเจอกับอีวากิโคฟุชุดนี้ก็มีเซนต่างชาติมาพอสมควรนะครับแกนหลักก็คาซุชิมิซูอิระอเดลตันครับตัวบราซิลเล่นกับมิยาซากิกองหน้าเป็นฟาเบียนกอนซาเลสหัวหอกชาวโคลัมเบียนะครับเจอกับอีวากิก็นำโดยยูตะยามาชิตะจุนนิชิกาวะนะครับไคนาทานิมุระกองหน้าเป็นเคจิกันโดก็เน้นนักเตะญี่ปุ่นเป็นแกนหลักนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยโคฟุเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ในบ้านอีวากิจบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมโคฟุก็เป็นต่อนะครับเอาง่ายๆคือปกติโคฟุเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วครับเกมรุกดุดันนะครับได้ฟาเบียนกอนซาเลสมาแม่ยิ่งดูน่ากลัวขึ้นนะครับอีวากิไม่น่าต้านได้วัดใจโคฟุครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มครับ ปิดท้ายที่เวลา เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงสิบห้าเช้าวันพรุ่งนี้บอลอาร์เจนตินาหน่อยก็แล้วกันนะครับเบลกราโนจะเปิดบ้านเจอกับลานุสเบลกราโนเนี่ยมีตัวหลักๆอย่างซานติโกลองโกนะครับไบรอันเรนามาตินเวกาแล้วก็กองหน้าเป็นลูคัสปาเซรินีครับเจอกับลานุสตัวหลักๆก็ไบรอันอากิเร่มาเซลิโนคุมตรงกลางนะครับคู่กองหน้าเป็นออกุสโตรอตติเล่นกับวอเตอร์บาวนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเป็นลานุสเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ด้วยครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับเกมนี้เล่นในบ้านเบลกราโนยังชอบเบลกราโนมากกว่านะครับยังไงแม่ในบ้านนี่เรื่องศักดิ์ศรีครับเกมแบบนี้วัดใจเบลกราโนเจ้าบ้านปิดประตูแพ้เลยครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับสรุปสามคู่ชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับเบลกาตะเซนไดโคฟุและเบลกราโนในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ